กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Benz ล้อซิ่งนครพนมนะครับ วันนี้ผม Benz ล้อซิ่ง ไม่ได้มารีวิวมอไซค์ครับวันนี้ Benz ล้อซิ่งนครพนมพามาไถนาครับ คือ ไถนา ฝนมันทิ้งช่วงแล้วครับผมดินมันแข็งครับ คือ แล้วดินมันแข็งมันเป็นยังไงครับ การตั้งผานนี่สำคัญนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมาสอนตั้งผานครับ หรือ พาชมว่าเขาทำยังไงครับผมว่าการตั้งผานนี่ทำยังไงมันถึงจะไถเข้า ก้อนไถเสมอครับผม ตัวนี้นี่เป็นเป็นผาน อิสระนะครับผมหกผานของคูโบต้าครับมาใหม่ผานตัวนี้ พาไปชมนะครับผม ว่าเขาตั้งยังไง นี่ครับผม เสียงดังไปนิดนึงนะครับผม เนี่ย พี่ พี่พี่น้องๆใช่ไหมครับผมเห็นอยู่ใช่ไหม แกนกลางตรงนี้ ถ้าอยากให้มันลึกก็ นี่ครับสังเกตดูนะครับ คือเราต้องให้ผานตรงนั้นมันตั้งตรงเห็นไหมครับ อ่าตั้งตรงมันช่วยอะไรหนึ่งละครับกดด้านหลังลงครับผมด้านหลังมันจะกดลง ถ้าด้านหลังกดลงก็แสดงว่าไถเข้าครับผม แล้วก็ ข้อต่อไปนะครับ นี่ครับปรับตัวนี้ ให้ให้ผานให้ผานหน้ามันยกขึ้นครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราอยู่บนที่ที่มันเสมอนะครับผม ที่มันเสมอให้เราสังเกตดูว่าผานหน้าสองสามนี่มันจะยกขึ้น ยกขึ้นคือยกขึ้นประมาณนี้นะครับผม ให้มันยกขึ้นประมาณนี้ ประมาณนิ้วหนึ่งถึงสองนิ้วถือว่าใช้ได้ ว่ายังไงซะนิ้วโปรตีนรอดได้ครับแต่อย่าเอานิ้วโปรตีนไปใส่ได้ครับ ขันมันหล่นลงมากับนิ้วโปรตีนเจ้าขาดได้ครับ อ่าให้ให้มัน ให้มันได้ประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนะครับผมอ่าถือว่าโอเคครับ แล้วก็ ด้านหน้าขึ้นใช่ไหมครับ ด้านด้านหลังเชิดมาตรงๆอย่างนี้ มันจะกดด้านหลังลงใช่ไหมครับผม ต่อไปตั้งโซ่ครับ คือการตั้งโซ่นี่ เราเล็งเลยครับผม เรากล่าวว่า นี่ครับเห็นบอกครับจานนี่ ต้อง ต้องกะให้ตัวนี้ ว่าไงซะกะเบิ้งแหละครับว่า ต้องการที่ที่ให้ผานตัวนี้นี่ให้มันเสื่องกับล้อเนี่ยจังไหนครับกลางจานตัวนี้นะเพราะว่าหนึ่งละครับ มันจะกบดินได้ สองบ่ห้ามครับพี่น้อง คันถ้าเกิดมันห้ามนี่โอ้ยข้าเจ้าเขาด่าเลยครับไถนานี่บ่ได้ครับ นี่ ต่อไปครับ การตั้งโซ่ข้างเราพูดไปแล้ว คือนี่ครับ ถามว่าซีดล้อบอกอะซีดเนี่ยจังหน่อยครับ นี่ครับ อยู่อยู่ประมาณนี้แหละครับ นิ้วหนึ่งครับขันมันซีลอกอะไร อยู่ประมาณนี้ครับ อ่า ผมมาพูดพร่ำทำเพลงครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวไทยโชว์ เดี๋ยวไทยให้เบิ้งครับว่า ตั้งไปแล้วเฮ็ดไปแล้ว มันตีไทยเข่าบอ เดี๋ยวผมหาหม่องวางกล้องกันครับ ใจเย็นครับพี่น้อง คนถือกล้องให้กับบ่มีไหม อืม ตั้งใส่นอ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ครับ เห็นหมองตั้งกล้องแล้วครับ นี่ครับ อ่า ผมตั้งกล้องได้แล้วครับ ผมตั้งกล้องได้แล้วนะครับผม ผมจะไปถ่ายให้ดูว่าการปรับแบบผมนี่ มันจะถ่ายเข้าหรือเปล่านะครับผม ซึ่งดินตัวนี้นี่ ฝนทิ้งช่วงมาประมาณสามสี่ห้าวันแล้วนะครับผม ซึ่งมันเกือบจะแข็งแล้ว เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูเลยครับผม โอ้ บ่ได้ใส่เสื้อรอๆไหมพี่น้อง แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับผมอ่า กับการตั้งผานไถครับเป็นไงครับก้อนขี้ไถคักบ่ครับ นี่ก็ถือว่าดินแข็งเลยนี่ครับ อ่าถ้าหากใครชื่นชอบอยากเป็นกำลังใจให้ก็กดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับผมปุ่มกดติดตามอยู่ด้านล่าง ถ้าเป็นไปได้กดปุ่มกระดิ่งไว้ก็ยังดีนะครับผม คลิปหน้าน่าจะไปรีวิวมอไซค์ครับ แล้วก็ผมว่าจะรีวิวรถผมด้วยครับผมว่าจะทำสเต็ปใหม่ครับห้าห้าชักสาม ดูซิว่า ห้าห้าชักสามวาววาวอะไรไม่รู้ครับแนะนำนะครับ พิมพ์ไว้ด้านล่างหน่อย คลิปนี้ก็ Benz ล้อซิ่งนครพนมก็อยากจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม คือช่วงสงกรานต์ไม่ได้ไปเล่นไหนนะครับมาไถนาครับ <laughs> หาตังค์ครับผมเอาไปโมรถมอไซค์ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์ด้วยนะครับผม See you again next time.